5 ตลาดสุดแพงแข้งหน้าหนาว จะมีใครบ้าง และจะคุ้มค่าแค่ไหน อันดับที่ 5 มิโคลายมูดริช 70 ล้านยูโรจากชัตตาโดเนต เคยประกาศว่าเขาเป็นเดอะกันเนอร์ทั้งใจ และพร้อมจะมาสร้างความยิ่งใหญ่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม แต่เมื่อสิงโตน้ำเงินครามยอมจ่ายตามข้อเสนอรวม 100 ล้านยูโร ปีกทีมชาติยูเครน จึงได้ย้ายมาลากเลื้อยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ส่วนจะคุ้มค่าหรือไม่นั้น ด้วยสถิติลงเล่น 37 นัด ทำไป 3 ประตู 4 แอสซิสต์ น่าจะเป็นคำตอบได้ดี อันดับที่ 4 ดูซาน วลาโอวิช เจ้าของค่าตัว 80 ล้านยูโร โดยม้าลายยูเวนตุสเซ็นสัญญาคว้าตัวกองหน้าชาวเซอร์เบียของฟิออเรนติน่าเพื่อเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 7 ต่อจากโรนัลโดในเดือนมกราคมปี 2022 ด้วยผลงาน 76 นัดในทุกรายการ ทำไป 30 ประตู 1 แอสซิสต์ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร อันดับที่ 3 เวอร์จิล ฟานไดค์ 85 ล้านยูโรจากเซาท์แฮมป์ตันสู่ลิเวอร์พูล ดีลมหากาพย์ของหงส์แดงที่ตามจีบปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่นาน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในตลาดหน้าหนาวปี 2018 เมื่อทัพนักบุญตอบรับดีลที่เป็นสถิติสูงสุดของนักเตะในตำแหน่งกองหลัง ก่อนจะเสียสถิติให้แม็กไกวร์ในปัจจุบัน พาทีมคว้าแชมป์ได้ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อันดับที่ 2 เอนโซ เฟอร์นันเดส 120 ล้านยูโรจากเบนฟิก้า มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 22 ปี ย้ายมาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวปี 2022 แต่ปัจจุบันทั้งเจ้าตัวและทีมต้นสังกัดยังมีผลงานที่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ที่ยังต้องรอการพิสูจน์ และด้วยค่าตัวที่สูงขนาดนี้ ส่งผลให้กองกลางดีกรีแชมป์โลกกลายเป็นนักเตะที่มีราคาการย้ายแข้งเป็นสถิติของสโมสร และพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบัน และอันดับที่ 1 ล้มเหลวไม่เป็นท่ากับฟิลิปเป้ คูตินโญ่ 135 ล้านยูโรจากลิเวอร์พูลสู่บาร์เซโลนาพ่อมดน้อยเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติบราซิล สร้างผลงาน 41 ประตูกับ 26 แอสซิสต์จนเป็นที่รักของเดอะค็อปตลอดระยะเวลา 4 ฤดูกาลที่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจออกไปล่าฝันกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา